Washer กับ ball bearing เนี่ย ที่ครูเคยทำรายการรีวิวอะตกลงแล้วอะถ้าเป็นครูแนะนำจะแนะนำอะไร เอออ่ะเรามาดู washer กันก่อนนะครับ washer ก็คือ มี แผ่นโลหะกลมๆมาแปะอยู่ตรงมีดอะแล้วก็มีประกับเข้ามาประกบอีกทีหนึ่งใช่ป่ะมันจะเป็นจุดที่เออมันจะเป็นจุดที่อยู่รอบจุดหมุนพวกนี้นะฮะ เนี่ยจุดที่อยู่รอบจุดหมุนพวกนี้อันนี้เป็นมีดที่มี ball bearing ข้างในคือมันจะลื่นเวลาเปิดมันจะลื่นนะครับเพราะว่าแรงเสียดทานมันน้อยผิวสัมผัสมันน้อยไงนะครับ ผิวสัมผัสมันน้อย ส่วนตัวนี้อ่าผมแทนด้วยกันโซ่ หกแปดศูนย์ห้า บี เค แล้วกันเพราะว่าหน้าตามันคล้ายๆกับมีดแลนเก้าหนึ่งศูนย์ครับ ผมก็เลยหยิบมาคู่กัน อ่ะนี่กันโซ่นะครับ มีดแบรนด์จีน ระบบ washer สวัสดีครับคุณทัชพงศ์นี่เห็นไหมหน้าตาคล้ายๆกันไหม แอบคล้ายเหมือนกันนะ แต่ตัวนี้จะดูเล็กเรียวกว่าหน่อย นี่ ตัวนี้เป็น washer นะครับตัวนี้เป็น ball bearing อะไรดีกว่ากันนะอ่าในมุมมองของผมเลยนะเขาคอมเมนต์มา ถ้าเป็นแต่ก่อนนะถ้าเน้นทางเรื่องการใช้งานนะแต่ก่อนที่มันยังไม่มี ball bearing เนี่ย ไอ้ระบบ washer เนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างจะดีแล้วเพราะว่าอะไรเออมันไม่มีปัญหาเรื่องเม็ดทรายหรือเม็ดอะไรจะเข้าไปข้างในอ่ะใช่ป่ะมันเป็นแผ่นๆธรรมดาเนี่ยแค่มาลองแค่นั้นแหละ ไม่มีปัญหาเรื่องเม็ดทรายไม่มีปัญหาเรื่องการ maintenance ใช้งานได้เลยอึดถึกทนไม่ต้องกลัวว่าแบริ่งมันจะแตกหรือมันแตกไม่ได้มันเป็นแผ่น washer นะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันในวงการว่าเฮ้ยของใครมันดีกว่าของใครวะใช่ไหมเอออะไรอันไหนมันดีที่สุดวะอะไรเงี้ย นักเลงในวงการมันก็จะเถียงกันไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าไม่เคลียร์กับการเปิดไลน์ผมเชียร์ washer นะครับอ่า มันก็จะเถียงกันเฮ้ยแต่แบบ ball bearing มันเปิดลื่นดีนะมันเป็นเทคโนโลยีใหม่เลยนะหลายๆแบรนด์ก็เอาไปใช้อ่ะมันก็จะเอามาขิงกันอีกถูกป่ะเหมือนวันนี้คนมาถามอ่ะ ใช้รถน้ำมันหรือใช้รถ อี วี ดีวะอะไรเงี้ยเออ ผมก็ยังรถน้ำมันอยู่เหมือนเดิมนะผมชอบ ผมชอบเสพฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ผมชอบ <laughs> โรคจิต อ่ะนี่แต่สิ่งที่แตกต่างของมันเนี่ยก็คือมีดพับกับการเล่น คุณคุณมีความสุขกับการเล่นมันไหมอ่ะการเล่นคืออะไรวะกูอ้าวนี่ไงถ้าเป็น ball bearing เนี่ยแล้วก็เอานิ้วดันออกมาได้นะครับแล้วเราก็สามารถเอานิ้วดีดมันขึ้นมาได้ด้วยซึ่ง washer ทำไม่ได้แบบนี้ นี่เปิดเล่นสนุกดีเออถ้าคุณชอบความสนุกแบบนี้ผมก็เชียร์ให้คุณซื้ออันนี้นะฮะ <laughs> ใช่ไหมนี่นะฮะมันก็ดีดดีดเปิดได้ไงมันลื่นดีคมเครื่องจะไปทำอะไรแล้วใช่ป่ะเออแล้วไม่ต้องซื้อแพงมากด้วยไม่ต้องซื้อแบบเบอร์วัง ต้องต้องวางมือดีๆเขาไปเล่น ไปเล่นเองแล้วกัน ประมาณเนี้ยมันดีดเปิดได้นะฮะ แต่ถ้าให้ดีให้รู้จริง ซื้อแม่งสองอย่างเลย washer ก็ซื้อจะได้รู้อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองเฮ้ยแม่งก็ไม่ได้ฝืดมากนี่หว่ามันก็ใช้ได้ไม่ใช่หรอวะ ใช่ป่ะแล้วกูก็มีความรู้ด้วยเออมันใช้ได้เนี่ยเฮ้ยดีดเปิดก็ได้เหมือนกันนะ นี่นะเดี๋ยวต้องไปวางมือดีๆตัวนี้ตัวมันเล็กอันนี้ลื่นนิดลื่นกว่านิดหน่อยรวมๆกันซื้อได้ ได้ก็ซื้อมีความสนใจอยากรู้ ก็ซื้อเฮ้ยมีดจีนเล่มแรกเอาเป็น ball bearing แล้วกันเดี๋ยวอีกเล่มหนึ่งค่อยไปซื้อมีดแบรนด์เอาเพราะมีดแบรนด์ก็ไปซื้อที่มันเป็น washer หน่อย ก็ได้ไม่มีปัญหาคุณก็วางแผนการเล่นของคุณได้เลยแต่ถ้าตามคำถามที่เพื่อนมาเนี่ยผมก็เชียร์ให้ออกอย่างเงี้ยซื้อ washer ไปเล่นไอ้ซื้อที่มันเป็น ball bearing ไปเล่นดีกว่าแล้วคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะชอบแบรนด์รุ่นไหนชอบด้ามสีเขียวไหมถ้าด้ามสีเขียวก็ต้องเป็นแรงเก้าหนึ่งศูนย์หรือจะเป็นแรงเก้าหนึ่งศูนย์ plus แล้วพัดไม่พัดมันต่างกันยังไงอะครูมันคนละโรงงานกันนะเออเหล็กก็เหมือนกันนะไอ้พัดหัวไอ้หมุดจะเป็นสีน้ำเงิน นะแต่ถ้าธรรมดาไม่มีพัดคือไอ้คำว่าพัดเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันดีกว่านะเว้ย มันใส่พัดมาเพื่อให้มันแตกต่างนะแต่เวลาเราฟังอะฟังแบบเราฟังเข้าหูแล้วเราคิดเฮ้ยพัดมันต้องดีสิวะ ใช่ไหมมันไม่ได้พัดเหมือนแบบน้ำมันเอสโซพลัส อะไรนี่นะไม่ใช่อันนั้นอันนั้นพลัสคือใส่เติมสารเคมีเข้าไปนะนั่นเขาพลัสจริงอันนี้พลัสก็บอกว่าให้มันไม่เหมือนกัน <laughs> เพราะเหล็กมันก็เบอร์เดียวกันอะจะเอาอะไรมาพัดขายราคาก็เท่ากันอะใช่ป่ะซื้อผมไปเนี่ยผมก็หักสิบบาทลงกล่องเหมือนกันนะแล้วคุณก็ได้เงินไปหนึ่งบาทเอาไปทำบุญเออพาลูกพาแฟนไปเที่ยวนะฮะเพราะไอ้หนึ่งบาทนี่แหละนำให้เขาไปเที่ยวอ่ะคิดดูแล้ว <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยผมก็ต้องขอบคุณเขาอีกทีนะไม่รู้ใครขอบคุณกันละก็คืออย่างน้อยอ่ะ เขาได้พาครอบครัวเขาไปเที่ยวกันวันเนี้ยเออได้แบบเอออย่างน้อยพักสักหน่อยว่าพาลูกไปเที่ยวไปทำบุญหน่อยวันเด็กก็ไม่ได้พาลูกไปไหนเลยไปซะหน่อยดีกว่าเออคุณแว่นอย่างน้อยได้โอกาสไปทำบุญเนาะ ก็โครงการพัสดุสร้างบุญกูนี่แหละก็ทำให้คนก็ได้เข้าไปเที่ยวกันเขาไปเที่ยวก็ไปจับจ่ายใช้เงินพาลูกพาเต้าก็ไปเที่ยวอ่ะ ก็ดีนะบางทีเราทำงานซะเพลินเลยนะบางทีเราอาจจะ ลืมดูแลคนข้างตัวไปบ้างอ่ะไม่เคยชวนแฟนไปเที่ยวไหนเลยอ่ะมัวแต่ทำงานเก็บเงินอ่ะซึ่งเงินเราก็จำเป็นต้องใช้นะแต่บางทีเราก็ต้องใช้ชีวิตบ้างว่ะเออเชื่อผมเถอะ <laughs> เนี่ยผมจะต้องหาโอกาสเดี๋ยวไปเที่ยวบ้างดีกว่าให้จังหวะมันลงๆหน่อยไปกูไปกู ทำเรื่องทำราวไปใช่ไหมไปเที่ยวกันบ้างทำงานซะเพลิน กะจะไปรอเที่ยวตอนแก่เสือกตายก่อนทำไงวะใช่ป่ะ ก็เที่ยวแม่งด้วยเลยทำงานด้วยเที่ยวบ้างกินข้าวนอกบ้านบ้างในบ้านบ้างสลับสับเปลี่ยนกันไปฮะ ผมใช้ระบบ washer มาแปดเก้าตัวแล้วยังไม่เจอปัญหาเลยครับใช่มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันมันไม่มีปัญหาอะไรเลยครับเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นของเล่นใหม่ที่เขาเอาออกมาเติมในตลาดนะแล้วก็สร้างจุดขายใหม่ๆอ่ะมันก็เป็นวิทยายุทธของเขาอย่างหนึ่งอ่ะส่วนในระบบ washer ก็อาจจะเป็นคนทั่วไปก็มีอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะเป็นความสดใหม่กว่า เออคนที่เขาเข้ามาในวงการตอนนี้ก็เริ่มก็มีระบบนี้เข้ามาแล้วไงแต่เมื่อแปด เก้า สิบปีที่แล้วมันยังไม่มี ball bearing นี่หว่ามีเจ้าแรกก็พวก Zero Tolerance นะซึ่งราคามันก็ยังไม่จับต้องไม่ได้แบบนี้ไงวันเวลาเปลี่ยนหลายๆอย่างมันก็ปรับก็เปลี่ยนกันมา เท่านั้นเองแล้วแต่ว่าคุณเข้ามาในช่วงเวลาไหนนะครับและที่สำคัญนะพวกมีดพวกนี้คุณอย่าไปตามล่าหาอดีตเลยคุณไปหาอนาคตดีกว่านะครับไม่ต้องไปหาหรอกโอ้ยอยากได้มีดอีเมอร์สันรุ่นเก่าๆมันแพงด้วยถ้ามันมีอ่ะมันจะเข้าหลักของสะสมทันทีนะอ่าไม่เป็นไรกูผมมีตังค์อ่ามีตังค์ก็ไม่ว่าอะไรกันหรอกแต่ถ้าไม่มีก็ให้รู้ก่อนนะว่าราคามันจะมันจะแพงนะเพราะว่าเขาขายตามใจนะ เมื่อ demand supply มันตรงกันอ่ะโอเคป่ะถ้าเขาเขาบอกเขาอยากขายหมื่นห้าอย่างเงี้ย คุณอยากซื้อไหมอ่ะถ้าคุณอยากซื้ออีเมอร์สันคอมมานเดอร์ก็เจอกันก็เกิดการค้าขายขึ้นเพราะว่ามันเป็นของที่มันไม่มี supply ในตลาดแล้วไง แต่ถ้าคุณว่ามันแพงไปก็ไม่เกิดการซื้อขายนะฮะส่วนของที่มันอยู่ในตลาดณวันนี้ราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดแล้วเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยเขาตัดราคาแข่งกันผมก็เลยขายในราคาที่ผมขายได้ก็แล้วกัน ไม่ตัดราคาแข่งกับใคร กูขายเท่านี้ขายได้เท่านี้แหละเออใครอยากจะขายต่ำกว่านี้ก็แล้วแต่ละผมไม่รู้ละผมได้แค่นี้แหละเออซึ่งราคาก็อยู่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินแล้วไงผมถึงบอกว่าผมขายต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วครับถ้าผมขายต่ำกว่านี้ผมไม่ขายดีกว่าอืมจริงนะเอาตังค์ไปซื้อสลากออมสินดีกว่า ผมซื้อใช้ทั้งสองระบบเลยครับอ่านี่จะเป็นความคิดหนึ่งคุณฮากินนะนะคนเราชอบสิ่งที่มัน แตกต่างกันได้นะครับแต่ถ้าถามผมในมุมนี้แนะนำผมก็ ball bearing แล้วกันเพราะว่ายุคนี้มันมีให้เล่นไงสมัยก่อนมันเลือกไม่ได้ใช่ไหมตอนนี้มันเลือกได้แต่คุณอยากซื้อก็ลองซื้อไป แต่เดี๋ยวคุณก็ซื้ออีกอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกแต่เนี่ยนี่โดนมาไม่รู้กี่เล่มโดนกันมาไม่รู้กี่เล่มแล้ว นั่งนั่งฟังนั่งนั่งกันอยู่เนี่ยใช่ไหมเออก็ลองซื้อไปเล่นดูนะครับเพื่อความสุข อย่างที่ผมบอกอ่ะถ้าซื้อแล้วแม่งทุกข์อย่าไปซื้อเครียดเปล่าๆนะฮะไม่ต้องคิดอะไรมากนะหนึ่งเล่มไม่มีจบ ถูกต้องนะ ซื้อแล้วมีความสุขซื้อแล้วนอนหลับอ่ะซื้อนั่นแหละนะฮะแล้วส่วนใหญ่อ่ะจะนอนไม่ค่อยหลับหรอกถ้าคุณไปนั่งเลือกอยู่สองสามเล่มอืมเหมือนตอนนี้ผมเล่าได้ไหมถ้ามันมีสองเล่มนี้นะ เอาวะเอาเล่มนี้กลับไปบ้านปุ๊บคุณได้แล้วนี่คุณจะนึกถึงอะไร นึกถึงอันเนี้ย มันจะทำให้คุณนอนไม่หลับ บอกเพลงเล่มสุดท้ายแล้วครับนี่เนี่ยแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณซื้อซื้อเล่มนี้นะเออได้แล้วเว้ยเอาเล่มนี้กลับบ้านคุณก็นอนไม่หลับเลยอ่ะมึงก็จะอยากได้เล่มนี้เฮ้ยทำไมคุณไม่ซื้อไอ้อื่นอยากวะเห็นไหมเห็นไหมไอ้ตัวมนุษย์มันเป็นแบบนี้ซื้อแม่งสองเล่มเลยจบกลับบ้านสบายนอนหลับไม่มีอะไรค้างคาแล้วดิใช่ป่ะ ก็มึงไปกลับมาสองอันไงเอาสองอันนี่แหละเดี๋ยวนอนไม่หลับอืมเราต้องรู้ตัวเองก่อนเวลาเราไปซื้อของอะใช่ป่ะเราต้องรู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราเป็นคนยังไงวะเราก็ซื้อแม่งอันนั้นแหละ ใช่ไหม เออหลักการมันเป็นแบบนั้นน่ะเหมือนผมไปซื้อรถไปซื้อรถกระบะผมก็เดินเข้าไปเลยตอนนั้นตอนหลังหลังน้ำท่วมอ่ะ ไอตอนน้ำท่วมปีอะไรปีห้าสามนั่นแหละใช่ไหม ช่วงนั้นมันไม่ค่อยมีรถทีผมก็เดินเข้าไปอ่ะเอ้าอยากได้วีโก้ครับสี่ประตูมีรุ่นไหนบ้างอ่ะ เด็กก็มองหน้าแบบพี่กวนตีนหัวเอาจริงมันมีรุ่นไหนบ้างไม่มีแต่ตัวท็อปอะพี่มีสีอะไรบ้างเอามีเลยนะ มีสีเทากับสีขาวโอ้น้อยออก อ้าวได้สีขาวอ้าวโอเค วางตังเสร็จสับกลับอ้าวพี่รถได้วันไหนอ้าวเดี๋ยวก็ว่ากันเรียกไฟนงไฟแนนซ์มา สักพักเซลล์โทรมาบอกพี่สีขาวโดนตัดไปแล้วอ้าวแม่กูเอาสีเทานั่น จบกลับอืมก็เอาที่มีอ่ะจะได้ขับเลยจะได้ไม่ต้องรอใช่ป่ะเออก็แค่นั้นละแล้วก็ไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมเป็นคนไม่ค่อยคิดอะไรมากผมจะรู้ตัวเลยเวลาไปซื้อของผมจะไม่ค่อยคิดอะไรมากซื้อแม่งกลับกลับจบจบไปแค่นั้นแหละ มีอันไหนก็เอานั้นนะกูก็จะได้วันนั้นกูจะได้ของเลยไงอืมแต่บางคนก็ไม่ได้คิดแบบผมนะบางคนก็อาจจะไปวนๆดูเป็นอาทิตย์แล้วก็แล้วแต่พี่อ่ะ เอาที่พี่มีความสุขอ่ะเออความสุขผมคือแค่นี้แล้วก็ไปแดกเรือไปแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ยเห็นไหมความสุขมันไม่เหมือนกันไงเราจะได้ไม่ทุกข์ พระเจ้าหายไปเลยเหรอครู หายไปเลยตอนนี้เงียบไปแล้วยังไม่มีของใหม่ส่งมาแต่พรุ่งนี้ก็มีของแต่พรุ่งนี้ของของธรรมดามากกว่านะครับของธรรมดาตอนนี้สมบัติผัดกันชมเป็นศูนย์ในมือแต่พรุ่งนี้น่าจะมีมานะครับ ความคิดคนผ่านโลกเยอะใช่เราอย่าไปเสียเวลา เอ่อทรัพยากรเดียวเลยนะที่มันมีค่าอยู่ติดตัวกับมึงก็คือเวลา จริง อะไรที่มันเผาเวลาทิ้งเสียอย่างเสียเปล่าอ่ะอย่าไปทำเลยนะฮะเหมือนผมเนี่ยอย่าไปทำอะไรที่มันเสียเวลากูจะไม่นั่งรออะไรอีกแล้วอ่ะนึกภาพออกไหมสมมติกูไปโผล่ๆแถวห้วยขวางเดิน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 ปุ๊บปั๊บ มีนั่งกันอยู่ห้าคนกูนั่ง <laughs> กูไม่รอเสียเวลามานั่งจิบเบียร์นั่งรอเด็กเขาลงงานเด็กเขาขึ้นงานนั่นแหละพอแล้วแล้วกูก็จะไปหาอย่างอื่นกินต่อนะฮะเวลามันพลาดผ่านมาพอดีใช่ป่ะอย่างน้อยก็ยังดียังมีให้กูดูอยู่ห้าคนนะก็ยังดีกว่ามีคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดในมุมนี้มันก็จะดีกว่าใช่ป่ะเออ สบายใจกันแล้วก็ไปหาอย่างอื่นทำกลับบ้านใช้เวลาให้มันแบบซึมซับ นั่นแหละประมาณนั้นแหละแต่ถ้ายังไม่แก่มันยังนึกไม่ออกหรอกต้องแก่สักระยะหนึ่งก่อนต้องพบว่าเฮ้ยคนซ้ายขวาหน้าหลังแม่งตายกันไปหลายคนเลยนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงั้นเราเราเราอยู่กับไอ้ทรัพยากรเวลานี้ดีกว่าเอออยู่ให้มันมีความสุขหรือเวลาผมดูรายการอะไรเนี่ยรายการอะไรผมชอบผมก็จะดูบางทีก็ดูตลกบ้างนี่สองสามวันนี่ย้อนหลังไปดู Pirates of the Caribbean นะโคตรสนุกเลย คนเดียวก็ได้ว่ามาแล้ว <laughs> เคยเคยเป็นอย่างนั้นแหละเคยเคยเป็นอย่างนั้นแหละเคยเป็นมาแล้วด้วย <laughs> บางที่อ่ะเด็กก็น้อยไงเออบางที่เด็กก็น้อยอ่ะคนเดียวก็มีนะไปนั่งรอก็มีนะกำลังทำผมอยู่ข้างหลังก็ต้องเกณฑ์มาข้างหน้าเพราะลูกค้าเข้าร้านมาแล้วอะตอนบ่ายโมง โคตรฮาเลยอ่ะบางทีก็ยังทำผมไม่เสร็จเลยเอามาก่อน ตลกมากเอาบางทีสถานที่คนก็น้อยอ่ะใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ย อืม Pirates of the Caribbean ผมไปย้อนดูสนุกนะกลับไปดูหนังตอนแบบตอนแก่นั่งดูสนุกดีดูให้มันสนุกอ่ะเออสนุกดีสนุกจังเลยวันนี้ดูภาคภาคสองแล้วมันเข้าไปในไอ้นี่แล้วเข้าไปในปากไอ้คราเคนแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นั่งนั่งดูภาคสามสนุกดีนะครับไปนั่งย้อนดูหนังเก่าๆเออก็ได้ความรู้ดีนะพอเราโตแล้วเนี่ยเรานั่งดูหนังเก่าๆอ่ะเราจะเห็นรายละเอียดเห็นเขาวาง draft วางอะไรสมัยก่อนที่ดูใหม่ๆอ่ะเราดูไม่ออกหรอกเราดูเอามันอย่างเดียวอ่ะแต่พอกูแก่แล้วอ่ะเริ่มดูอารมณ์มันเหมือนตั้งแต่ก่อนอ่ะผมดูฟุตบอลนะ ดูก็เตะกันไปงั้นแหละแต่ตอนนี้ไปนั่งดูฟุตบอลแล้วเรานั่งเราจะเห็นเลยเขาทำงานยังไงอ่ะกองหน้ากองหลังกองกลางอยู่ก็ดูออกเฉยเลยแต่ก่อนนะดูไม่เป็นเพื่อนเพื่อนมันดูเป็นไงเพื่อนผมมันดูบอลน่ะมันก็บอกว่านี่มึงดูนะไอ้นี่กองหน้านะนี่ปีกนี่นะวิ่งเนี้ยมันดูเป็นตั้งแต่ตอนดูไงคือมันเป็นคนดูบอลเว้ยแต่กูไม่เคยดู หนังเรื่องเดียวเราอายุมากกลับมาดูใหม่อ่ะได้ความคิดมากกว่าตอนอายุน้อยครับใช่ทุกทุกเรื่องเลยนะไม่ใช่เฉพาะเรื่องหนังทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งเพลงที่คุณฟังอ่ะ การแต่งเพลง แก่แล้วมันมันจะมีความคิดประมาณเนี้ยเป็นองค์ความรู้อ่ะเออมันเป็นองค์ความรู้เรากำลังใช้องค์ความรู้เราดูสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเราแม่งระเบิดมันเป็นชิ้นๆเลย เหมือนผมนั่งดูบอลอ่ะเห็นเลยอ่ะกองนี้นี่นี่แม่งดึงหลังดึงกลับมาแล้วอ่ะวางเคาะเคาะเคาะปิดเกมเกมนี้แม่งไม่เอาแล้วแม่งไม่ลุยแล้วแม่งเอาแค่นี้ดูรู้ขนาดนั้นเลยอ่ะ <laughs> เออนี่แหละผมเรียกเขาเรียกว่าว่าองค์ความรู้อ่ะไม่รู้สิกูไม่ได้เก่งนะแต่มันเห็นเองอ่ะ ประมาณนั้นประมาณนั้นหลายๆคนก็เป็นพอเป็นปั๊บไอ้เหี้ยแก่เลยว่ะ <laughs> ไปละวันนี้สั้นๆเมียไล่ขึ้นมาไล่นะฮะสวัสดีครับผมไปหาหนังดูนะอยู่ไปวันๆนี่แหละ